นี่นะครับ คำปันก็ได้ ผูกมัดเรียบร้อยแล้วครับผม ไปใส่นะครับเนาะนี่
เอาหญ้าไปสร้าง
เอายาไปสร้างครับ คือมีกระบิงไหมครับผม <laughs> เดี๋ยวครับพอพายของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ กำลัง กีบกันนะครับผม ถ้าคนอ้วนพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม อู้ทองคูณเกือบสูงกว่าเนาะ
เหมือนใครที่ปีดเลยตัวเมย์เลย
ปีนี้
แต่ว่าต่ำกว่าสมบูรณ์ได้เอา ต่ำกว่าสมเลย แมน แมน ความสูงก็ว่าท้องสร้างโรงแรมมันเปิดดีเด้
รอดท้องสบาย
ได้สองครั้งแล้วใช่ไหมครับ ฮะ
ได้สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว ครับผม นี่ก็เป็นช้างพลายครับผมพลายทองคูณก็เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งนะครับผม กำลังกีบครับผมคำปันว่าไงคำปันนะ คุณตาจะเอากี่ครั้งครับคุณตาแหละ
เขาว่า9 ครั้งครับตัวผู้เขา
9 ครั้งนะครับผม เลข ดีครับผมเลขมงคลนะครับผม นี่ครับความ สมบูรณ์ของ ไพร ดุกดิกของเรานะครับผมพลายทองคูณครับผม ถ้าไปอยู่พัทยานี่ก็ฉายาชื่อว่า ดุกดิกนะครับผมฉายาของเขาครับผม ถ้าไปอยู่พัทยาครับผม อู้ภาพนี้เหมือนกับช้างรูปปั้นเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาครับผม นิสัยดีครับผม ดูครับหุ่นครับวาดทรงครับ อู้ปีนี้สูงอยู่เอา ปีนี้สูงว่ะ
ถือไปเอาเดี๋ยวมันใส่ออก
เอ็น บนสูง กด บน กด
สั่งก่อนแล้วครับผม
บนสูง บน บนสูงบน กด บน บน
อันนี้ละโอ้ยยังดอก อันนี้ละ
ชี้จะย่างรู้ไหม อันย่านนั่งอยู่ซื่อ
บ่ยานอันนี้เดี๋ยวกูเอาบ่ใส่ออกกัน
<laughs>
น้ำมันเนี่ยเพราะมันเนี่ยมันอยู่ต้น
ครับดูครับผม โยกแล้วครับ ความสมบูรณ์มากครับผม นั่งโหลดนั่งเมืองโหลด เลย โอ้โหคำปั่นดีใจแล้วครับผม ตีงวงปุ้งปุ้งเลยครับผม
เอา
นี่คำปั่นถูกใจมากเลยนี่ ใจมากเลยนี่ เป็นไงล่ะโดนของจริง
เห็นไหมผมยัน เอา ลบมาบ้าง แม่ประกาศยก
ย่าน ไม่ย่านเลย
เห็นไหมเทียบเห็น ไหมเห็นเทียบไหม ครับจากโถงเห็นไหมแม่ประกาศยกเทียบไป เห็นไหม ถอยไปถอย ถอย หาโมอาจมอาจมนี่
นี่ครับ
อะไรเทียบอาจมเลยไม่ขายไหนไม่ได้ซื้อนะ
ทับ เสร็จแล้วครับผม คำปั่นยืน ร้อง ยืนคางครับ
อ๋อบ้านแกเหมือนเอากี่ไก่
ยืน ดัง
ใจใจ
ร้องเหมือน เป็นห่วง ตัวผู้มากครับผม
บ้านไหนกับอ้อย
นี่ครับคุณตาของเรานะครับผม
ฮะ น้องดุมน้องดุม
ต้องดูไหนต้องดูไป
โอ้ยฝากพี่แกไปเจ็บพี่แกไว้หันโยกเอา
เออ
หน้าโรงเรียนกัน
อืม
กูเคยไปกูยังบอกถือ เนาะ
เนี่ย
กูเคยไปแต่กูยังบอกถือ
ลองมือว่าบ่เคยตัวบ่เคยไปที่ โอ้ โอ้
แต่กูเคยไปแล้วกู
อีก6 ครั้ง พรุ่งนี้สอง อีก6 ครั้งนะ อันนี้มาไปพี่มา
เอาไปผูก
ไปผูกมา
ทั้งผูกขาทั้งผูกข้อหลักเลยเอาของไป
เอาหญ้าไปเอาไปแล้ว
<laughs>
เลย
หญ้าไปไว้แล้วเอาไปผูก
ครับ
มา
มากินเชี่ยอยู่ดีคักว่ะเมื่อกี้ขี้เลยกินเชี่ยอยู่ดีเยอะดีนั่นแหละ
กินมันย่างเนาะ ตากิน
โอ้คิดเลยแบบ
เหยียบโซ่ตัวเองครับ
เหยียบโซ่
อย่าสู้ตัวเองมา
เหยียบโซ่
มาอย่าเหยียบตัวกันมากมา สู้ไปเยอะจังมา
เอ้ย
อะไร ไปด้วยกันครับ
พระฤาษี
นี่จะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ หลับที่นอนครับผมของ คำปั่นของเรานะครับผม นักเรา
ขอผูกเข้ามานะ
ฮะ
ขอฝากผูกไม่ใช่บัตรมากครับ
นี่ครับ สมมติท่าทรายของเรา ทีมงานเราไม่ได้มาอยู่ครับผม ไปอยู่สนามบินครับผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ เลยไม่ค่อยสะอาดหูสะอาดตาครับมีแต่ป่าไม้ครับผม คำปั่นนอนนี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
นอนนี่นอนนี่
นอนเวลากลางคืน
กลางคืนอยู่นี่
กลางวันเราไปไว้ที่ข้างแม่น้ำมูลเนาะ
นอนข้างแม่น้ำมูล
ครับ ดูครับ นอนที่ ตรงนี้ก็ตรงที่สีนวล หรือว่าแม่โบครับผมเคยผูกมัดนะครับผม ก็ได้เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผม การผสมพันธุ์นี้ คุณตา พูดกับช้างเจ้าของช้างผายว่ายังไงบ้างครับผมคุณตา
เขาก็บอกว่า9 ครั้งแต่ว่า ต้องกลับ ก็
9 ครั้งแล้วครับ
เขา
9 ครั้ง แล้วก็เวลาป
เวลา
รุงคูปรุงค่าคูค่าคายแล้วครับคุณตา
ยังไม่รู้
ครับเดินมาใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับเราก็มาสอบถาม คุณลุงคุณตาเหล่นะครับผม ว่าคำปั่นนี้คุณตาหรือว่าเจ้าของช้างพายครับผมจะเอากี่ครั้งครับ
ก็9 ครั้ง
9 ครั้ง
แต่
9 ครั้งแล้วก็เรื่องครูเรื่องคายแล้วครับผม ค่าครูค่าคาย
แบบว่าหมื่นคะแนน
เหมือนคะแนน เหมือนคะแนนนี้ ติดไม่ติดนี่เราไม่รู้ใช่ไหมครับผม
ไม่รู้
ไม่รู้
ถ้าติดก็ปรับ
ติดไม่ ถ้าติดก็
แสนคะแนน
แสนคะแนน อ๋อ ถ้าตกลูกเนาะ
ถ้าตกลูก
ถ้าติดแล้วถ้ารู้ว่าจริงแล้วก็ตกลูกมาเห็น สักหนึ่งอาทิตย์
ตกลูกมาประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ ครับสักหนึ่งอาทิตย์ก็ ต้องจ่ายให้ เจ้าของช้างพลายครับผม แสนคะแนนนะครับผม นี่ก็คือ พี่ FC ครับผมท่านใดที่ ไม่รู้ความ เป็นมาของเวลาการทับช้างเราก็มา ทับ ต้อง เสียค่าครูค่ากายก่อนนะครับผม11,000 คะแนนครับผมติดไม่ติดไม่รู้เนาะคุณตา
คะแนนยังไม่รู้ยังไม่รู้
ครับติดไม่ติดไม่รู้ครับผมแล้วก็ ถ้าเจ้าของช้างพลายก็ถ้าแกใจดีแกก็จะไม่เอาเต็มนะ
ไม่เอาเต็มไม่รู้
ครับแกก็
จะลดให้บ้าง
จะลดให้บ้างเนาะเพราะว่าเราก็หาหญ้ามาเผื่อช้างพายเนาะ หาหญ้ามาให้เขากินครับ เราต้องหาซื้ออ้อยใช่ไหมคุณตาหาซื้ออ้อย
คืออ้อย วันนี้ก็ไปหาที่บ้านน้องดุม
วันนี้เหรอ
เขาว่า
มี
35 คะแนน
3,500 คะแนน
3,500 คะแนน
กี่ไร่ครับผม
ประมาณ5 ไร่กว่า
5 ไร่กว่า อ๋ออ้อยสูงไหมครับผม
เขาบอกว่ามันนี่แต่เขาว่ามัน15แต่เขาคนขายก็คงจะพูดเยอะนะ
โอ้ย
แล้วเขาก็ตัดไปบ้างใช่ไหมมันก็จะเหลือประมาณ5
อ๋อ
6 7ไหมคะแนน
อ๋อ
5 6 7 ไร่หรือเปล่าถึงไม่รู้
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้เขาแล้วก็ตัดไปด้วย
คุณตาไป เจออ้อยหรือยังครับผม
เจอแล้ว
เจอแล้ว
แต่ไม่ได้ถ่ายมาดูมาให้
อ๋อ สูงไหมครับ
อันสูงบ้างอันต่ำบ้าง
อ๋ออันสูงบ้างอันต่ำบ้าง
อะไรอย่างว่าอ้อยที่เขาจะเราจะโละทิ้งทำนาแล้ว
อ๋อเขาจะโละทิ้งตำนาแล้วก็เขาก็ประกาศขายเนาะ
มันหลายต่อ ประกาศขายเขาจะรีบทำนา
ประกาศขายครับผม
จะรีบเอาบานเข้า
อ๋อ
ช่วงนี้
เขาจะ
เพราะว่าอ้อยไม่สวย
โละ อ้อยไม่มีราคาเนาะอ้อยไม่มีราคา
มันตอ ไม่ตอมันมากก็ไม่ค่อยสวยมั้ง
ต่อมาก
มันหลายตอมั่ง
อ๋อ อ๋อหลายต่อครับผม
มันไม่ค่อยสวย ทำอย่างอื่น
อ๋อครับนี่คุณตานี่ เสร็จธุระแล้วคุณตาไปนอนที่ไหนครับผม
กลับที่บ้าน
จากที่บ้านของคุณตามาที่นี่นี่กี่กิโลครับผม
ยังไม่รู้เลยสำโรง
บ้านสำโรงนี่ประมาณ10 กิโลได้เนาะ
ถึงไหม
ถึงประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณนี้
นี่คุณตา แหล่ครับผมพี่ FC ครับผมเป็นบ้านเกิดเมืองนองนะครับผมอยู่ที่บ้านสำโรง แต่ไปได้แฟนที่อำเภอสตึก
บ้านแคน
บ้านแคน
บ้านหนองแคน
บ้านหนองแคนตำบลสนามชัยอำเภอสตึกนะครับผม
ที่สนามชัย
ก็ไปมาที่สนามบิน ไปอยู่บ้านแฟนก็ไปมาที่สนามบินเนาะ
อันนี้บ้านทลาดนี่บ้านพ่อ
บ้านทราชนี่บ้านพ่อนะครับผม
บ้านสำโรงนี่บ้านแม่
ครับเป็น เสือสายครับผมของควนอ้วนเองครับผมพี่น้องของควนอ้วนเองครับผม และลุงจ๋าเองครับผม <laughs> ลุงจ๋าคนที่พูดกับผมตอนนั้นครับผม
นั่นกันแบบว่าเอาเป็นปู่
เป็นปู่อ๋อ
เรียกเอา
ครับ
แบบว่าเป็นแฟนของ
ก็
น้องสาวของพ่อ
อ๋อของพ่อ เนาะ อยู่ที่บ้านก็ตกงานเนาะไม่ได้ไปไหนครับผมตกงานมาจากพัทยาครับผม
มาจากพัทยา
มาหลายเดือนแล้วครับผมคุณตาคนนี้ครับผม
มาหลายแล้วเกือบจะเป็นปีแล้ว
ครับก็จะเป็นปีแล้วครับผม
อยู่นู่นก็มันปีกว่าอยู่นู่นก็หลายเดือนเหมือนกัน
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่
ไม่จ้าง
FC ครับผมแม่แม่ FC ครับผมพี่สำหรับคลิปนี้ครับผมก็
ไก่ข้าว
ฝาก1ไลค์1แชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
คำปัน
คำปั่นด้วยนะครับผม
กับ
1ไลค์1แชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคำปั่นครับลุงแหล่ครับผม
แล้ว ลุงชาติด้วย
ครับและลุงชาติด้วยครับผม
ลุงแหล่ด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมพี่ FC ครับผม สวัสดีครับ